นกอุษณีย์เป็นห่วงจั๊กจั่นอาคัมศิริโดนหลอก รอความจริงเปิดเผย นกอุษณีย์เพื่อนสนิทจั๊กจั่นอาคัมศิริโพสต์ข้อความเป็นห่วง กลัวอีกฝ่ายโดนหลอก รอวันที่ความจริงเปิดเผย พร้อมเผยแชทลับเพื่อเป็นการยืนยันว่า ตาลโลกใบที่หนึ่งมีตัวตนจริงก่อนจะลบออกไป ก่อนหน้านี้ที่นักแสดงสาวจั๊กจั่นอาคัมศิริตกเป็นประเด็นดราม่า มีคนออกมากล่าวอ้างว่าว่าที่เจ้าบ่าวเควัฒนามีโลกสองใบ โดยต่อมาฝ่ายชายก็ได้เปิดเผย ไม่เคยมีโลกสองใบ แต่ปมร้อนก็ยังไม่จบ ต่อมาจั๊กจั่นได้เปิดใจผ่านรายการโหนกระแส ระบุใจความว่า ถ้าถามจันจันมั่นใจในตัวว่าที่เจ้าบ่าว เพราะเราคบกันมา เรารู้ว่านิสัยเขาเป็นยังไง ไม่ได้มีโลกสองใบอะไรเหมือนกับบทละคร มั่นใจว่าเป็นเรื่องที่เมคขึ้นมา แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง คุณตาล ถ้าคุณมีตัวตนจริงๆ คุณออกมานะคะ ขอเรียนเชิญไปงานแต่งด้วย ถ้าคุณมาแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริง จันบอกแล้วนะคะ ว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ส่วนผู้จัดการส่วนตัวที่อยู่ด้วยกันมา สิบห้า ปี ขอให้ยุติงานแต่งจนต้องสะบั้นความสัมพันธ์ไปเรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา วันนี้จันอยากมีชีวิตของตัวเอง อยากมีครอบครัว ขอบคุณความหวังดีที่มีให้จันมาโดยตลอด จันอายุ สามสิบแปด ปีแล้ว ขอให้เคารพการตัดสินใจของจันด้วย พร้อมยืนยัน ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ไม่เลื่อนงานแต่งแน่นอน ในขณะที่อดีตผู้จัดการของดาราสาว ได้โพสต์ชี้แจงว่าไม่เคยทำร้ายน้องคนนี้ แค่เตือน ซึ่งเพื่อนสนิทอย่างนกอุษณีย์ก็ได้ออกมายืนยันด้วย รีโพสต์ของผู้จัดการส่วนตัวของจั๊กจั่นและแคปชั่นว่า สืบเนื่องจากมีคนพูดว่าอาบีให้ข่าวทำร้ายจัน ขอยืนยันว่าพวกเราไม่เคยให้ข่าวใครทั้งสิ้น นอกจากตอนที่ข่าวมันออกมาแล้ว อาจึงไปขอร้องพี่บุ๋มปนัดดาให้ช่วย เพราะเชื่อว่าจันโดนหลอกและไม่รู้เรื่องจริงๆ ถึงแม้ตอนนี้จันจะไม่เชื่อ และถูกลายล้อมไปด้วยคนเลวๆบางคน ก็สาระแนและความลับไม่มีในโลก ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เมื่อวันหนึ่งความจริงเปิดเผย ขอให้จันรู้ว่าพวกเรายังอยู่ตรงนี้ รักและหวังดีเหมือนเดิม พร้อมกับโพสต์แชทลับใน ไอ จี Story รัวๆ เป็นบทสนทนาของสาวที่ชื่อตาล กำลังคุยกับบุคคลหนึ่ง คาดว่าเป็นเรื่องของเควัฒนา ว่าที่เจ้าบ่าวของจั๊กจั่น และต่อมายังเขียนข้อความว่า ผู้หญิงที่ยอมให้ผัวไปหลอกผู้หญิงคนอื่นแต่งงานด้วย ยอมปิดปากเงียบ เพราะได้เงินหลายล้านแล้วมาพูดว่าไม่ต้องสนใจเราไม่ได้ทำอะไรผิด คุณคิดว่านี่ต้องเลวขนาดไหนคะ ถึงคิดได้แบบนี้ ด่าลอยๆ ก็มันไม่มีตัวตนส่งข้อความ และจากนั้นไม่นานสาวนกได้ลบภาพแชทต่างๆ พร้อมบอกขำๆว่า อุ๊ยมือลั่น ขออนุญาตลบนะคะ ยิ้มอ่อน ก็ไม่รู้ว่าบทสรุปของเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้จะจบลงในแบบไหน แต่ยังไงแล้ว ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณจั๊กจั่น และขออวยพรให้คุณจั๊กจั่นพบกับความสุขในชีวิตคู่ในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ